สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอี้จากช่องALL-EEนะครับผม เราก็ไม่ได้เจอกันมา2อาทิตย์กว่าเลยเนาะก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนนะครับผมคือที่ผมหายไปเนี่ยเนื่องจากผมหมด passion ใน12หางนะครับผมแบบไม่รู้จะทำอะไรแล้วผมก็ไปปั้น ID ที่จะขายนะครับผม แต่ว่าผมไม่ได้จะขาย ID ลิงนะผมมีนี่ ID ใบนะครับ ID ที่ผมจะขาย ID นี้เป็น ID ใบนะครับผม เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ผมจะขายเป็น ID เปล่าเนาะเลเวล70นะครับ 500-600 บาทแต่ว่าไม่ได้ขายตอนนี้นะผมจะรอขายตอนที่ช่วงชุด70มานะครับผม เพราะว่าผมจะปั้นชุด70ขายด้วยไง แต่ว่าไม่ได้ขายพร้อมกับ ID นะผมจะอาจจะขายแยกเป็นเซตนะครับผม ใน ID ใบผมมีแฟร์65ครบเซตนะฮะ อาวุธชุดหมวกนะครับผมแล้วก็ชุด70ผมจะทำครบเซตแล้วก็ขายแยกนะครับเดิมๆนะครับผมซึ่งผมจะมาบอกว่าที่ผมหายไปประมาณ18วัน19วันเนี้ยผมหายไปไหนมาแล้วก็ ทำไมผมไม่มาลงคลิปอะไรอย่างนี้คือ1เลยผมมานั่งทำ ID นี้เพราะว่าผมอยากขายแล้วก็2ผมแบบไปเล่นเกม League of Legends อย่างนี้นะฮะช่วงนี้ผมไต่แรงเนาะเพราะมันใกล้จะ Pre-season แล้วอะไรเงี้ยผมก็เลยไปไต่แล้วก็ไม่รู้ว่าจะติดต่อกับท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมรู้ได้ยังไงนะครับผมก็ต้องขอโทษด้วย ที่ไม่ได้มาทำคลิปบอกนะครับผมแล้วก็ต่อไปนี้ผมก็จะลงคลิปให้มากขึ้นนะครับผมอีกอย่างหนึ่งครับช่องผมอ่ะผมว่าผมไปคิดมาอย่างถี่ถ้วนแล้วผมจะไม่ลงเกม12หางอย่างเดียวนะครับผมจะทำเกมอย่างเช่นเกมอื่นๆบ้างผมเล่นเกมอะไรผมก็จะเอามาลงบ้างจะลง Vlog บ้างจะทำนู่นทำนี่บ้างนะครับเพราะว่าตามคอนเซปต์เลยนะ ซึ่ง มันก็จะรวมความเป็นตัวผม อที่หมายถึงรวม E ก็คือตัวผม ผมต้องการช่องแบบนี้นะฮะผมจะทำแบบที่ผมมีความสุขท่านผู้ชมก็เหมือนติดตามชีวิตผมแล้วก็เติบโตไปพร้อมกับผมอะไรเงี้ยนะครับผมก็อยากจะมาฝากไว้แค่นี้นะครับแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมแป๊บหนึ่งผมลืมบอกท่านผู้ชมอีกอย่างหนึ่งคือใน Panda ผมอะมีแฟร์เวล5นะครับผมแล้วก็ไอชุด RP เนี่ยถ้าใคร ซื้อ ID นี้ไปผมจะบอกว่าให้ถอดชุด RP เก็บไว้ในหีบก่อนนะครับแล้วคราวนี้ถ้าท่านจะสร้างตัวอะไรใช่ไหมสมมติถ้าท่านอยากใส่ชุด RP อ่ะท่านผู้ชมก็สามารถลบตัวแล้วก็ใส่ชุด RP ใส่เข้าไปในช่องไอตัวที่สร้างแพนด้าได้นะฮะเพราะว่ามันจะใส่ได้ฟังดีๆนะตัวที่เคยใส่ชุดแพนด้าเนี่ยที่มันยืนตรงตำแหน่งของไอแพนด้าเนี่ยมันจะใส่ชุดแพนด้าที่ถอดออกแล้วได้นะครับสมมติสร้างกิ้งก่ามาก็ใส่ให้ได้นะฮะสำหรับใครที่จะซื้อนะครับ <laughs> ฝากไว้ด้วยนะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปที่หายไปก็ต้องขอโทษด้วยไว้เจอกันว่าเราจะมาทำอะไรสวัสดีครับ